โอ้โอ้ย สบายดีจังเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันบ้านใครกันเนี่ย อ๋อ อืมนี่มันบ้านใครกัน แม่ครับ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ จะฆ่าแกตาย ไม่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 ออกไปออกไป นี่มันบ้านของฉัน เฮ้ เกือบตายไปแล้วสิเรา เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่มันคุ้นๆนั่นเนี่ย อืม แม่ครับ แม่ โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยฮะ โอ้ย ไม่มีของอะไรให้เรากินด้วย เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ นั่นนั่นนั่นมัน โดมนี่เหมือนฉันอ่านนิยายเทพกรีกมาก่อนเลย มีคบเพลิง ฮะหรือว่าที่นี่จะเป็น เมืองเทพเจ้าและมันก็คือ creeper เราต้องวิ่งหนี creeper ก่อน เราจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องซุ่มโจมตี เราฉลาดแล้วล่ะ โอเคจะ creeper นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะฆ่า creeper เลยไปถามคนดีกว่า คุณครับ ว่าไงเจ้านม ที่นี่มันจะไหนกันครับ เอ๊ะนี่นายไม่รู้เหรอที่นี่มันก็จุดที่เทพเจ้าอยู่กันยังไงล่ะ อ๋อ เทพเจ้างั้นเหรอ ใช่แล้วนายก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะนายก็ตายแสดงว่านายมีความดีเยอะตามข้ามา เพื่อนนายนั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่ามีใครมาก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้จักความตายซะหน่อย สงสัยน่าจะตายโหงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฮะตามข้ามาทำมาทำไม นะนะ creeper ครับไม่ต้องกลัว สัตว์ที่นี่จะไม่ทำร้ายเทพเจ้าจะทำร้ายแต่คนที่ลักลอบเข้ามาเท่านั้น เอาแล้วแล้ว ลุงที่นี่ที่ไหนกันครับ เออจำบ้าไม่รู้เหรอที่นี่ก็คือเทพเจ้ายังไงล่ะ แสดงว่าที่ของเทพเจ้าหมายถึงว่าที่นี่คือสวรรค์อย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะเจ้าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตายสาเหตุอะไรกันเล่า เออผมคิดก่อนนะ อืม ผมยังไม่ตายนี่ อ่ะ ข้าไม่เชื่อพวกเจ้าหรอก ไอ้เจ้านมตามข้ามาข้าจะพาไปดูอะไร นายเห็นนั่นไหมนายเข้าไปนั่นแหละนายจะเห็นความจริงเอ๊ะ ความจริงอย่างนั้นเหรอ อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตาลุงคนบ้านั่นบอกให้ข้ามา จะมาทำไมกันเนี่ยโอ้โห เอ๊ะ ลองสำรวจดู มีที่นั่ง มีเตียง สงสัยคนแถวละแวกนี้จะเป็นบ้ากันหมดนะเนี่ย บ้าอะไรกันเล่าผมยังไม่ตายเลย โอ้จะบ้ากันที่ไหนเล่ายังไม่ตายก็บ้าแล้ว เอะ เอ๊ะ หรือว่า ธนาคารเออเดี๋ยวเจ็บเจ็บ ลุงที่ธนาคารใช่ไหม โอ้ยจะบ้าเอ้ยที่นี่ไม่มีธนาคารหรอก ที่นี่นะมันคือโดม เอ่อที่แลกเปลี่ยนของบุญวาสนา ธนาคารไปแล้วเราจะต้องแลกกับบุญเพื่อเข้าไปในหนึ่งครั้ง แลกกับบุญหนึ่งครั้งเหรอ ว่าไงพ่อหนอม มีอะไรรับใช้เหรอครับ ลุงเอ้า สมุดคัมภีร์นี่มันอะไรกันเนี่ย สมุด Enchant Book เหรอ เราเอาไปอ่านดูดีกว่า นั่งอ่านดูดีกว่า โอ้อย่างนี้นี่เอง จำได้แล้ว วันนั้นสินะวันที่เราขอเทพเจ้านะ โอเค แสดงว่าที่นี่คือเทพเจ้ากรีก ฉันคงไม่ได้ฝันไปใช่ไหม แต่นอนละเราไม่ได้ฝันไปโอเค แต่ หน้าที่ของเราคือ จะต้องเดินไปหา เทพเจ้าสุดให้ได้งั้นเหรอเพื่อชิงเอาดาบและ ของโพไซดอนอ๋อของโพไซดอน แต่ว่าที่นี่มัน เราเป็นคนนี่นะ เอ๊ะ ลุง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  ลุงรู้จักไปทางเออเขาเรียกว่าอ่าเรียกว่าโดมสวรรค์ได้ไหม แบบไหนนั่นเหรอ โดมกรีกนั่นเหรอใช่แล้วครับโดมกรีกครับเออโดมสวรรค์อะไรก็ว่ามาเถอะครับ อ๋อน่าจะเดินไปทางข้างตรงนั้นครับเดินไปทางน้ำตกก็จะเห็นเองอ่ะจะหนู ทางจะน้ำตกนั่นเหรอ อืม นี่ไงน้ำตก มีปิโตรด้วย เป็นฟาร์มของเทพเจ้างั้นเหรอ ขออนุญาตนะครับ อุ้ยได้ข้าวมาด้วยหนึ่งอัน โอเคเราถอนออกมาให้หมดกันเลยเย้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 จ้ะ โอเคเราถอนออกมาหมดแล้ว เออมาอ้าวไม่มีต้นไม้ซะด้วยนี่ ไม่ใช่เก็บเอาชีวิตรอด งั้นเราต้องไปหาเทพเจ้ากันต่อ เอ๊ะนั่นมันนั่นนั่นนั่นมันอะไรนั่น ตอนนี้ผมเห็นไม้แล้ว ผมต้องหิวข้าวผมต้องตัดต้นไม้ไป ขออนุญาตนะครับ นี่เราต้องมาทำต้นไม้เทพโลกเทพเจ้าด้วยแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเราเป็นคนนิสัยอย่างนี้ อ๋ มันครับเป็นไม้อะไรได้บ้างอืม โอเคเอาเอาเอา อ่าผมขอวางโต๊ะครับหน่อยนะครับ นี่ โอเค แล้วขนมปังมาละ ออกเดินทางต่อเลย เย็ดจ้ะจ้ะ นั่นมัน อือหือ ทางซ้ายนี่ ฉันอ่านในตำราใช่แล้วมันคือทางไปหอคอย ฉันจะไปหา เทพเจ้ากรีก ฉันอยากจะกลับบ้านฉัน ฉันไม่อยากอยู่ในโลกที่เพ้อฝันแบบนี้ อยู่ไปก็ไม่มีเพื่อนนะ ฉันคิดถึงนายนะ นายจ๊อบ นายแจ้ง นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง เราขึ้นมาแล้วสินะ โอเคเรากินข้าวก่อน รู้สึกว่าเราใช้พลังงานไปเยอะนะวันนี้เนี่ย หิวก็หิว ไม่มีอะไรกินเลยนะเนี่ย ตอนไปเรียนกับคุณครูทำไมคุณครูบอกว่าถ้าอยู่ในถ้าเราอยู่ในสวรรค์ เราจะไม่มี ไม่มีการ หิว แต่ทำไมฉันหิวล่ะ อ๋อหรือว่า เอาเป็นมนุษย์ใช่แล้วเราลืมไป
お前はもう死んでいる。